Plan วันนี้ของเราคือการเอาโทรศัพท์ไปซ่อมที่เซินเจิ้นกัน แอบกระซิบว่าถ้าเป็นเรื่องโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปกติเราก็คือจะมาที่เซินเจิ้นเท่านั้นนะ อยู่ฮ่องกงคือน้อยมากที่จะซ่อมที่ฮ่องกงนะ แต่มาถึงก็ต้องหาอะไรกินก่อนนะคะ เพราะว่าเที่ยงพอดี เสิร์ฟชาร้อนนะคะ แล้วก็นี่เลยแคบหมู ไม่ได้กินแคบหมูเผ็ดมานานมาก ผัดกะหล่ำใส่พริกแห้งหน้าตาธรรมดาแต่คือดีมาก แล้วก็นั่ง metro ไปที่หัวเฉียงเป่นะคะ ที่นี่ก็จะเป็น hub เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่าง ร้านที่มาซ่อมก็คือเป็นร้านประจำนะคะ อย่างที่รู้กันว่าเซินเจิ้นน่ะเป็นเมืองแห่งพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วช่างของเขาก็คือมีฝีมือนะคะ แล้วก็ค่าแรงอะถูกกว่าฮ่องกงมาก ทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่ร้านนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นกินกาแฟ ใครที่อยากซื้อพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ มาแถวนี้ก็คือมีทุกอย่างละลานตาไป แวะมาช็อปของ Insta 360 นะคะ เราก็ได้เป็น selfie stick มา แล้วก็เดินกลับไปรับโทรศัพท์ของเรานะคะทาดา แล้วคือวันนี้มันเป็นวันจันทร์ไง มันก็เลยแบบดูโล่ง ดูคนไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้ามาวันอาทิตย์นะรับรองคนเยอะมาก โดยเฉพาะคนฮ่องกงนะคะ ข้ามมาใช้เงินที่เซินเจิ้น ต่อด้วย tea time นะคะ เราเดินผ่านร้านนี้คือน่ารัก แล้วคือพศจีนถ่ายรูปกันแบบเอาจริงเอาจังเวอร์ กินเสร็จก็ไปดูรถกันนะคะ เผื่อเราจะซื้อสักคัน แต่คือเขายังไม่มีตัวจริงออกมาจำหน่ายนะ มีแค่ตัว display เวอร์มาก คือกุ้งอะชอบห้างที่จีนมากทุกคน เพราะว่าชั้น rooftop ของเขาอะเขาจะไม่ปล่อยให้มันเสียพื้นที่เปล่าๆ เขาจะเนรมิตให้มันเหมือนกับว่าเราเดินอยู่ชั้นปกติอะที่ไม่ใช่ชั้น rooftop เดินเล่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เรียกรถแท็กซี่นะคะ ไปที่ร้านอาหาร มื้อสุดท้ายของเราที่เซินเจิ้นนะคะ เราก็จะมากินบาร์บีคิวกันนะคะ ที่มากินร้านนี้ก็คือนี่เลย เพราะว่าชามะนาวเราชอบมาก แล้วเขาก็จะมีเครื่องเคียงนะคะ ให้เราบริการตัวเองเต็มที่ แล้วก็มีเกมให้เราเล่นแบบฆ่าเวลาด้วย แล้วคือที่จีนนะคะเขาก็กินเนื้อแกะกันด้วยนะ ร้านบาร์บีคิวอย่างงี้ก็ใช้เนื้อแกะ เรียกว่าใครมาร้านนี้ก็ต้องลองเนื้อแกะนะคะ เพราะของเขาคือแบบทีเด็ด ใครที่เป็นสายเบียร์ก็คงจะชอบที่นี่นะ เพราะว่าเขามีเบียร์ local ให้ลองด้วยนะคะ กินเสร็จนะคะ ได้เวลากลับฮ่องกงกัน นั่นก็คือ 1 วันในเซินเจิ้น